โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ผม GGOP นะครับ วันนี้เราก็จะมา เซิร์ฟไมค์ครับในวอซีกันอีกแล้วนะครับ ผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ กดไลค์คลิปนี้ถึง เท่าไหร่ก็ได้นะครับ โอเค แล้วเราไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าหลักนี่ก็เป็น กดแก้บั๊กนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น เซตต่างๆนะครับ เราไปดูเซตกัน เซตก็จะประมาณนี้นะ มีเซตฟรีนะครับ เซต5เซต300นะ เนี่ยผมมีอยู่เซต300เซต500นะครับ เซต1,000เซต10,000แล้วก็นี่ Facebook Admin นะครับ64 บาทเพชรก็แลกเจ้านั้นได้นะ โอเคครับเรากลับ spawn กัน นี่ก็เป็นกลับ spawn นะ โอเคเราก็กดกลับมาเลย นี่ก็คือกฎของเซิร์ฟก็คือ ขายของในราคาต่ำกว่าแอดที่ตั้งไว้นะครับ นี่ก็เป็น ที่เก็บของนะครับ นี่ก็เป็นโอ้ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นเวลาแอดมินเปิดเซิร์ฟรับเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับ เพราะว่าแอดพอดีแอดไปโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นของไอ้ นี่นะครับ อันนี้นะก็จะเป็นหุ่น ของไอ้ นี่นะของฟรีนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกแม็กพวกอะไรต่างๆ มี DX ด้วยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ เติม50 บาทได้5เซตนะครับ เติม90 บาทได้10เซตแล้วก็ได้เจ้านี้4เซตนะครับ ส่วนเติม150เซตจะได้15เซตแล้วก็ไอ้เจ้าอันเนี้ย8เซต แล้วก็ได้เจ้าอันนี้อีกเซตหมื่น4เซตนะครับแล้วก็เซตถ้าเติม300ได้เซตนี้30เซตอันนี้16เซต นี้8เซตนะครับ นี่ก็โปรโมชั่นเหมือนเดิมนะอันนี้ก็เป็นแบบต่างๆนะครับมี เก็บของดูเซตหรือซื้อเซตนะครับ แล้วก็ magazine ต่างๆนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น มีโนดับนะครับฟาบอสเลโก้11ก็มีนะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมยิงก็อย่าฝากกดไลค์ให้3ไลค์นะผมจะมายิงให้ดูเลยนะครับในเซิร์ฟของเซิร์ฟนี้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ ปุ้งปัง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 